เป็นจั่งใดอืมคำเดียว
จุดแล้วคือจุดได้อพอ มันเหนียวไม่เล็กเอานั่นไม้เนาะอันนี้มันอ่อนไปตามไม้บุญจึงไดบุ
อืมมันนี่ ถูกหางถูกแข็งมาก
หืม
ถูกมันก็ยังมันบ่น่าสิอ่อนนะถูก ถูกมันบ่น่าสิเนิ่น หาไม้ไผ่ก็ได้อืม
เพราะบ่เป็นหยังดอกจุดแล้วก็คือจุดแล้วเขาบ่เป็นหยัง
อืม
ยานแต่มันใหม่อันนี้เท่านั้นล่ะที่จริงเราไปตั้งไว้ใส่ก็ได้
ไม่รู้นะครับ ไม่รู้
ไปตั้งไว้ใส่ก็ได้
มันเด้อ
นะพอเป็นหยังอ่ะพอละพอละ
หมุนหมุน
พอลูกจุดแล้วก็ถือว่าลูกจุดเด้ออีพออีแม่ เอาสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะแก้วว่าเป็นที่เพิงพันเตไม้เพิงเจ้าคุณแก้วในสาม ขอให้เวลาหายกว่านี้เสียหายหลีจะได้มาอยู่ข้างขิ้งเจ้าดังใด อันว่าตนตัวเจ้าเป็นสามดวงประทีปจิตใจขอให้เป็นดังน้ำมันไตหงเฮืองเกษาผมเกศเก้าดังดอกมาลาทัดสามมือสิบเลี่ยนกระดังเทียนตังไต หูสองกำขอบูชาพุทธบาทขอให้เป็นดังข้าวตอกดอกแก้วนางฟ้าบะลงจักคู่แก้วตาเหี้ยมสองหน่วยขอให้เป็นดังปะทูปะทีปไตบูชาแก้วยอดคุณในถอนสาธุเด้อ อันว่าโทษโสหายโลภพ่อพิตุคาดก็ดีแล้วอย่าได้ไม่เกี่ยวของในเรือแห่งเหี้ยมโจร่างพร้อมกำบังหลายสิ่งอย่าได้ไม่เกี่ยวของพวกผู้ขาประสงค์ตั้งต่อบุญสิทธิลาภพร้อมชัยโยดวงประเสริฐมั่งคละเดินลำพวกขน้อยอยู่เกษมอายุวันนะสุขะพระพร้อมชัยโยโดยยิ่งคอยมาเสถียรอยู่อย่างในเนื้อแห่งคิงก็ขาเถิดสาธุเด้ออีพ่ออีเมียบรมบกูบูรพาจารย์ทั้งหลาย ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเก็บดอกไม้ลีลา มาสมมาคุณครู่บาอาจารย์สัมภูเป็นเข้าหวังว่าได้เว้ากดกดท่าเที่ยวไปมาบ่คองย่องแย่งยื้อจนหัวตกใจกลัวและสถานย่านใจสั้นได้หลงผิดหวังว่ามีคำผิดอันบ่ชอบขอให้คุณครูบาอาจารย์เจ้ากระทรงทำให้โทษขอให้รู้ประโทษให้เว้นห้อยหาประการนิพพานสาธุ อิมินาสการเรนาตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนาตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนา ตังสังฆังอภิปูชยา มะสาธุสาธุสาธุ พนะ เอาไปตั้งไว้คุณไปเอา ไป นี่ก็หนาพอเขาคุณเด้อ ไป เอาขวดผลหนาพระประธานไงผม อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกรยาโนกิติสัทโธอภุกโตอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะตินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสัตุสาสเนพุทธังเมวันธรรมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรยเมมหาเหสุงตาสเตสชากายเยนะวาจายะวเจตสวะพุทเทกุกัมมังปะกตังมยยังพุทโธปฏิคันหาตุอาจจตกระตะเลสังวริตุงพุทเท
ใส่ในธูปได้บ่ ตั้งในฐานธูปข้างล่างได้บ่ ตั้งในฐานธูปนะพ่อ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนิโกปัจจตังเวทิตโพเวนโยเหติ นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสัตุสาสเนธัมมังเมวันธัมมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายเมมาเหสุงตัสสะเตสชากายเยนะวาจายะวเจตสวะธัมเมกุกัมมังปะกตังมยยังธัมโมปฏิคันหาตุอาจจตังกระตะเลสังวริตุงวัฏเม สุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ ยาติทังจตาริปุริสยุคานิยถาปุริสบุคระเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชรีกรณโยอานุตรังปุญญาเกตังโลกัสสตินัตถิเมสลนังอัญญังสังโฆเมสลนังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสัตุสาสเนสังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรยเมมาเหสุงตัสสะเตสะชากายเยนะวจายะวเจตสวา สังเคกุกมังปะกตังมยยังสังโฆปฏิคันหาตุอาจยตังกลันตะเลสังวริตุสังเค สาธุ กินอีกบ่นี่ ล่มเนาะเวลาทำพิธีแต่มักล่ม สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาครูธรรมบูชาครูสังฆบูชาครูพุทธบูชาคุณธรรมธรรมบูชาคุณธรรมสังฆบูชาคุณธรรมวันทิตวาสัพพพุทธานังสัพพคุณเมสินังปาเทจะอาจาริยสัพพทังมาคานัทัสนังภูเมสุเจวะ สเกสุพรหมเทเวมหิติเกกาหามิปิภริกมังสัทธายะพุทธศาสเนสัพเพปิอันตรยเมมาเหสุงตัสสเตสสาสิทธิกิจจังสิทธิกมังสัพพสิทธิภาวันตุเมพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาบิดามารดาคารวตาอาจาริยคารวตา พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทโธธัมโมสังโฆ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยายตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิภวันตุเมอางาสาสิทธิลาโภมหาภูโคมหาเตโชมหาปัญโยปิโยนาคาคันธาปริตังปิยังมะนาชาริติ ภริตวานาเมตังสเมตาปทันตาอวิกิตกิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปสิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทิเปรเทจคาเมตรุวนาคหเนเคหวตุมหิเกเต ภูมาจยันตุเทวาชรธารวิสเมยขคตพนาคาติทันตาสันติเกยังโมนิระวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมอุปุกสารพัดปุจปุก โอมอุปุกปุจปุกขันบักเบ่งอยู่ในค่ายให้ลูกลูกปุกเทียนคู่ไอ้แข็งกับแข็งไตเสียนเที่ยงลงมาพระองค์ข้อกำลังมาเด้อเก้าสิบสันสามารถจะทำพวงคนหน่อยข้อกำลังมาเถิดโอมอุปุกปุจปุกพุ่มเจ้าที ปุจปุกทางจักรุงพาลี ปุจปุกทางแม่ธรณี กูจุกพวกพังและสีเครื่องสีตนเธอจะใส่กูปลูกเวทมนต์เรียกยันวานยาปลูกทางพระคาถาลอยแปดคัมภีร์กูจะปลูกทางพระฤาษีพระยาโกฏเธอจะออกบอกปลุกพี่ขโมยและพระมายากูจะปลูกทางพระอินทร์พระพรหมยมการกูจะปลูกทางนั่งไม้และลูกกอกกูจะปลูกขอลายไปว่านั่น กูจะปลูกทางพระจันทร์ขึ้นกูจะปลูกทางรูปภาพรูปพระและรูปปันตางกูจะปลูกทั้งเศษเอ็นและกระดูกขอตัวในอุบุสวหะพระฤาษีทรอยแปดเป็นสิแก่กูพุทธังสรติธัมมังสรติสังฆังสรติอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังทิสวนตังอาหานุกะโอมุสวหะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ภูมานังเทวานังสาทังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสาธมโนสาเวสงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสาทังสุตวายามาเทวาสาธมโนสาเวสงยามานังเทวานังสาทังสุตวาดุสิตาเทวาสาธมโนสาเวสงดุสิตานังเทวานังสาทังสุตวานิมมานรติเทวาสาธมโนสาเวสงนิมมานรตินังเทวานังสาทังสุตวาปรณิมิตวสวัตติเทวาสาธมโนสาเวสงปรณิมิตวสวัตตินังเทวานังสาทังสุตวาพรหมอากยิกาเทวา สัทธมโนสาเวสุงธัมมะกายิกานังเทวานังสาทังสุตวาพัมมะปรุหิตาเทวะสัทธมโนสาเวสุงพระมะปรุหิตานังเทวานังสาทังสุตวามหาพรหมาเทวะสัทธมโนสาเวสุงมหาพัมมานังเทวานังสาทังสุตวาปริตตาภาเทวะสัทธมนุสาเวสุงปริตตาภานังเทวานังสาทังสุตวาอัปมานาภาสัทธมนุสาเวสุงอัปมานาภานังเทวานังสาทังสุตวะอภัสราเทวะสัทธมโนสาเวสุอภัสรานังเทวะอนังสาทังสุตวะปริตนาสุภาเทวะสัทธมโนสาเวสุปริตนาสุภานังเทวะอนังสาทังสุตวะอปมาณสุภาเทวะสัทธมโนสาเวสุอปมาณสุภานังเทวะอนังสาทังสุตวะสุภกินนหกาเทวะสัทธมโนสาเวสุสุภกินนหกานังเทวะอนังสาทังสุตวะอสัญญาสัตตาเทวะสัทธมโนสาเวสุอสัญญาสัตตานังเทวานังสาทังสัตวาเวหปลาเทวะสัทธมโนสาเวสุเวหปลานังเทวานังสาทังสัตวาอวิหาเทวะสัทธมโนสาเวสุอวิหานังเทวานังสาทังสัตวาอตาปาเทวะสัทธมโนสาเวสุอตาปานังเทวานังสาทังสัตวา สุตสาเทวาสัทธมโนสาเวสุทัสสานังเทวานังสาทังสัตวาสุตสีเทวาสัทธมโนสาเวสุทัสสีนังเทวานังสาทังสัตวาอากนิตกาเทวาสัทธมโนสาเวสุเอตัมปะกวตาภาราณสียังอิสิปตเยมิขตเยอัตรังธัมมะจักกังปปติตังอปติวติยังสัมมเนนวาพรามเนนวาเทวรามเนนวาพามุนวาลุนะกิวาโลกัสมิอินติสาธุสาธุสาธุอากาศเทวดาพุทธเทวดาธรรมเทวดาปรัตนังเทวดาสัตตกังเทวดา บริวารเทวดาทั้งหลายทั้งปวงนะพุทธกายสิทธิ์เทวรักษาวันก็ดีเทวรักษาเดือนก็ดีเทวรักษาปีก็ดีเทวรักษาทิศก็ดี เทวรักษาทิศตะวันออกก็ดีเทวรักษาทิศตะวันตกก็ดีเทวดารักษาหัวนอนและปลายตีนก็ดีเทวดารักษาวันจันทร์ก็ดีเทวดารักษาวันอังคารก็ดีเทวดารักษาวันพุธก็ดีเทวดารักษาวันพฤหัสก็ดีเทวดารักษาวันศุกร์ก็ดีเทวดารักษาวันดีเทวดารักษาอาทิตย์ก็ดีเทวดารักษาจันทร์ก็ดีสุทธินังเรวสักสิรุทวหังจะกล่าวถึงแม่ธรณีที่อยู่พื้นปฐวีชมพูนี่เด้อตลอดถึงปู่ย่าตายายปู่เพิ่มย่าเพิ่มปู่ดำปู่ขาวปู่ย่าสามองค์เทพไทยเทวะทั้งหลายเมื่อนี้ขาผู้เจ้ามาทำพิธี อ่าขอโชคขอลาภขอเลขท้ายลอตเตอรี่แล้ววันที่หนึ่งสามตัวบนเลขสองตัวล่างงวดประจำวันที่สิบหก เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบขออำนวยความสะดวกให้แก่ลูกแก่หลานเด้อเพื่อจะได้ปลอดภัยให้แก่ลูกแก่หลานให้ได้กินให้ได้สร้างให้ได้ท่านให้ได้แปลงเนื่องด้วยลูกเต้ากำลังสร้างวัดสร้างว่าเด้ออ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หมาจอบหรือว่าธรรมหมาแงนเทพไทยเทวดาทั้งหลายอ่าปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ก็ดีเด้อมาอำนวยใช้ให้ลูกผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกก็จะแม่นผู้เพื่อนเทวดานี่ละขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์จงรุ่นไม่เขียนในกระดาษ เอ สี่ ข้าพเจ้านักการบัตรนี่สาธุอาคับปตโยเอกาจัตตาริสังแห่งมนุษย์ทั้งหลายสองพันห้าร้อยหกจงลงมาบังเกิดในกระดาษ เอ สี่ ของข้าพเจ้าในการบัตรนี้อาคัตสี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  เมสยมผู้สังของเราเมื่อ เลขะยันตังอกังคาถาสันตังพิกุงคะเล พอผิดบ่เพี้ยนแล้วล่ะเอ้า ทุกขปตาจินิทุกขาพยปตาจินิพยาโสกปตาจินิโสกาหตุทั้งหมดนี้เพื่อเลขล่างสองตัว และโลกบนสามตัว ชยชยสิทธิธนังลาพังโสที่พระกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวสาจะอายุจชีวสิทธิมุเตพระตุสัพพมังครังระขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเต สาธุอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มาตาปิตาคุณังอหังวันทามิสัพพทาข้าพเจ้ากราบไหว้คุณพระบิดาพระมารดา ครูอุปัชฌายะอาจาริยคุณังอหังวันทามิสัพพทาข้าพเจ้ากราบไหว้ครูบาอาจารย์นะเอากระดาษกับปากกามาลูก อยู่นี่มัน อ๋อเขียนแล้วมันถึกน้ำหอม อ่าวันนี้ก็สิบ่นั่นดอกเห็นชัดโพด มืออยู่วัดกุดแห่น่ะเลขเจ็ดปานใดก็ยังเขียนเป็นเลขห้าอยู่
อืม
กระดาษมา เด้อตาปู่นาคเห็นสามตัวบนอยู่มุมนั้น <coughs> มันสิเป็นจังซี่ ส่วนเลขล่างก็นี่เห็นสองตัว เอา
เห็นไปพี่น้องมึงเอาเด้อครับเด้อ
สี่เจ็ดห้า
เลข สามตัวนั้นเป็นสี่เจ็ดห้า ส่วนเลขสองตัวนั้นเป็นสามห้านะครับเด้อพี่น้อง
สี่เจ็ดห้ากับสามห้านะครับ
อืมเอา
สวยงามสาธุนะครับสาธุเอานะครับเด้อพี่น้องครับสามตัวทั้งสองตัวนะครับ
สาธุ
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
แคปหน้าจอไว้นะครับ
แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้
สี่เจ็ดห้าแล้วก็สามห้านะครับ
มานะ ถ่ายรูปได้บ่นั่นบ่ทันถ่ายอยู่อ่ะแล้วก็ถ่ายที่หลังก็ได้ อ่าอ่า
ค่ะ
เอาเห็นหมดทุกคนแล้วเนาะพี่
ครับเห็นหมด
ค่
น้องเนาะ
ทุกคนแล้วเนาะ
ครับ
ะ
พี่น้องเนาะ
ผมครับผม
สี่เจ็ดห้าสามห้า
เอาเห็นหมดทุกคนแล้วเอาเอาโอเคโอเคเอาปิดมาเนี่ยเอา
ค่ะ สา
มานะถ่ายรูปไปเนี่ย
สาธุ
ธุค่ะ
หันทั้งคุณปู่ครับบัน
มานะ เดี๋ยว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 เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้หัวหน้าถ่ายรูปไปก่อน
ทั้งแม่พี่ครับ
ถ่ายจังเสีย นะ
เปิดกล้องก่อนบ่ครับ
เออก็เปิดกล้องก่อนละ
ออกกันเนาะ
เออออกก่อนพอออกก็บ่เป็นหยังอ่ะ อืม
ปู่หันหน้าพี่ครับ สามสองหนึ่งครับ
อ่ะโอ้ย
ครับสาธุ
โอ้ย
มันเป็นอย่างมันคือจอน
พ่อไอ้ออกเบิ่งให้ได้ดอก
เอา เอาเอาเบิ่งเอาสีท้ายให้
อ่ะ
ถ่ายรูปแม่บ่แม่นถ่ายวิดีโอ
โอ้ ครับ
โอเคจ้ะพ่อ
อ่าโอเคเอาพี่น้องเบิ่งกันเด้อ
มึงได้พอถึงว่ามึงได้
เออกินยังไม่อยาก
อืม